กองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้ส่งจิตอาสาและรถน้ำไปสนับสนุนวัดส้างพระอินทร์จังหวัดนครพนม เพื่อบรรเทาภัยแล้งให้กับประชาชนและพระสงฆ์ในพื้นที่ค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสอง สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพร้อมกับรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตร จำนวน สอง เที่ยวค่ะ รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร และน้ำดื่มบรรจุขวดจำนวน สามร้อย ขวด ลงพื้นที่ไปสนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภค ให้แก่วัดส้างพระอินทร์ บ้านน้อยเจริญ ตำบลพุ่มแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยแล้ง ที่ตอนนี้ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่งผลให้วัดและชุมชนในพื้นที่ประสบภาวะขาดแคลนน้ำสำหรับการดำรงชีวิต โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีการปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์แม่ชีและประชาชนจำนวนมากการสนับสนุนดังกล่าวก็ได้มุ่งเน้นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกล โดยใช้กลไกของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการส่งมอบความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีค่ะ